สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่เรอเนสซองค์พัทยานะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คอินนะคะ ที่ล็อบบี้
แต่ที่นี่เนี่ยจะเข้าเราต้องฆ่าเชื้อก่อน กดปุ่มก่อนนะคะ 7 นาที แล้วก็ต้องยืนพ่น แอร์อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้ามาข้างในนะคะ แล้วก็ต้องอุณหภูมิด้วย แล้วก็ติดสติ๊กเกอร์ด้วยนะคะ ต้องติด
ตรงนี้ก็เป็นล็อบบี้ แล้วเข้ามาดูข้างในนี้เป็นยังไงบ้าง ที่นั่งรอตอนเราเช็คอิน เดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างกันหน่อยว่าบรรยากาศด้านล่างเป็นยังไงนะ สวยมากเลยนะคะที่เรอเนสซองค์เนี่ย แต่ที่เราพักเนี่ยเราพักบนตึก ตรงนี้ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งเพราะราคาที่เราจองมาเนี่ย เป็นราคาค่อนข้างโปรโมชั่นก็คือว่า อยู่ที่ 2,310 บาท รวมหมดแล้วนะคะ แล้วก็ได้อาหารเช้า สำหรับ2คน แต่จริงๆแล้วถ้าเรามีเด็กนะคะ เขาก็ให้อาหารเช้าเด็กไม่เกิน 12 ปีฟรี 2 คนสระน้ำสวยมากเลยสระน้ำ ไปดู Kids Club Kids Club มี activity อันนี้เด็กต้องอายุเท่าไหร่
สวัสดีค่ะ ขึ้นอยู่กับตัวกิจกรรมเลยค่ะอย่างถ้ากิจกรรมตัวนี้ก็5 ขวบขึ้นก็ทำได้
อ๋อ แล้วห้ามอายุเกินเท่าไหร่คะ
ปกติเราไม่ได้จำกัดนะคะแต่ส่วนใหญ่เด็กที่เกินพอ12 ขวบเขาก็เริ่มไม่ค่อยมากันแล้ว
ไม่มาแล้ว
วัยรุ่น
นี่จะมีสนามเด็กเล่น เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปนะคะ กำลังจะพาไปดูสระว่ายน้ำนะคะ ห้องแถวนี้จะดีมาก น่าจะเต็มเร็วซะด้วย
เต็มหมดแล้ว
ตอนแรกก็จะจองมาแถวนี้เหมือนกัน แต่ว่าราคามันค่อนข้างสูงนิดนึงก็เลยตัดสินใจไปจองอันที่มันถูกลง อันนี้สระแรกนะคะ เดี๋ยวดูอีกสระหนึ่ง เราก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรก ก็จะพามาสำรวจนะคะว่า มีอะไรบ้าง ก็ตามมาดูเหมือนคนมาครั้งแรกกันนะคะ โอ้สระนี้ก็สวย ก็จะมีที่ให้เราได้ถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราถ่ายรูปแล้วก็สามารถจะมองเห็นวิวทะเลอันสวยงามเลยนะคะ แล้วก็สระนี้ก็เป็นสระที่ 2 ซึ่งสระที่2นี้ก็เขาก็จะมีที่นั่งในร่มอย่างนี้นะ ได้ดูสระไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดู
ไปดูทะเล
ชายหาด ว่าตรงนี้ก็คือตรงชายหาดแล้วนะคะ แล้วก็ทางนี้เราสามารถจะวิ่งได้ นะคะ แล้วก็มีทะเลแล้วก็มีที่นั่งด้วย เดี๋ยวเราคงจะได้มาวิ่งตอนเช้าๆนะคะ ตอนนี้บรรยากาศก็ร้อนนิดนึงแต่ก็สวยมากเลย เดี๋ยวเราไปทานข้าวกัน ไปดูว่าร้านที่เราจะไปเนี่ย เราจะพาไปร้านไหนนะคะ เดี๋ยวตามมาค่ะ นี่เราพามาร้านอาหารชื่อบ้านอำเภอซีฟู้ดนะคะ เดี๋ยวลงไปดูว่ามีอะไรอร่อยบ้างนะคะ มาแล้วหนึ่งอย่างนะคะ หลังจากที่เราสั่งไปทั้งหมด 6 อย่างนะคะ อย่างแรกก็คือยำคะน้ากุ้งสด ค่ะมาแล้วค่ะ กรรเชียงปูนึ่งนะคะ หมึกผัดไข่เค็ม หอยนางรม สดแล้วก็กุ้งพริกเกลือ ส่วนอันนี้เมื่อกี้หมดไปแล้วหนึ่งนะคะ อันสุดท้ายของเราปลากระพงนึ่งมะนาว เกือบถ่ายไม่ทันค่ะ ตักไปแล้วด้วย นี่นะคะ ไฟกำลังลุกเลย หลังจากที่เราได้ไปทานอาหารเที่ยงที่บ้านอำเภอแล้วนะ
จากนั้นเราก็มาทานของหวานที่ร้านปาป้าบีชนาจอมเทียน ที่ปาป้าบีชนี้เราเคยมาถ่ายแล้วครั้งนึงนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปแบบ กอเร็วนิดนึงนะคะ เขาจะมีสถานที่ถ่ายรูป มีอาหารเป็นพวกของหวานและเครื่องดื่มรวมทั้งอาหารด้วย ตรงนี้เป็นทุ่งลาเวนเดอร์สีม่วงค่ะ หลังจากเราทานอาหารเสร็จ เราจะได้ใบเสร็จแล้วเราจึงจะนำใบเสร็จเนี้ยไปถ่ายรูปที่ทุ่งลาเวนเดอร์ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินไปดูโดยรอบนะคะ วันนี้ที่เรามาเนี่ยบรรยากาศดีนะคะ ไม่ค่อยมีแดด แล้วก็มีคนค่อนข้างคึกคักนะคะ ถ้าอยากจะดูบรรยากาศโดยรวมจริงๆ ให้ไปดูในคลิปที่1นะคะของ Sasi Channel นะคะ จะได้เห็นบรรยากาศโดยรวมเลยค่ะ
แล้วเรามาปาป้าบีชนะคะ แทบจะคนน้อยมาก เพราะตอนนั้นเนี่ยเป็นโควิด แต่วันนี้เนี่ยลูกค้าค่อนข้างเต็มร้านนะคะ ก็ถือว่ากิจการของพัทยาเนี่ยเริ่มกลับมาฟื้นขึ้นแล้วนะคะ สามารถมาเที่ยวได้เลยนะคะ พิงค์พาราไดซ์นะคะทำจากอะไรนะคะนี้
สตรอเบอรี่ลิ้นจี่น้ำมะนาวค่ะ
รสชาติอร่อยมากค่ะรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆสดชื่นนะคะ
อันนี้ toast
Honey toast
ช็อกโกแลตลาวา
แล้วก็เราก็ได้ช็อกโกแลตลาวาและ honey toast มากินกับ Pink Paradise ค่ะ
หลังจากทานของหวานเสร็จเราก็เดินทางกลับมาที่โรงแรมนะคะ เพื่อจะขึ้นไปที่ห้องของเรานะคะ เดี๋ยวไปดูห้องกันค่ะว่าเป็นยังไง
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูว่าห้องของเรอเนสซองเป็นยังไงบ้างนะคะ เข้ามาเลยค่ะ
You may not immediately think of the Greeks as coffee lovers.
ห้องสวยนะคะ แต่ว่าไม่เห็นทะเลเนาะ มีอ่างอาบน้ำด้วย ห้องน้ำกว้างมากเลย ของเราก็จองมาเป็นห้องคู่ สามารถทะลุถึงกันได้ ชอบมากเลยค่ะเนี่ย ที่นอนเนี่ย ใหญ่มากเลย น่าจะนั่งได้ 3-4 คนมาได้เป็นทีมเลยนะคะ อันนี้ก็โต๊ะทำงาน แล้วก็ตรงนี้ทีวี ห้องจัดตกแต่งได้สวยงาม ห้องน้ำหรูหรามาก ดูสิคะมีอ่างใหญ่ อันนี้นะคะเราจะเห็นทะเลด้วย อันนี้คือจะเป็นห้องอีกฝั่งหนึ่งของเราเนี่ยเป็นราคาที่ต่ำลงมา แต่ว่าด้านนี้เนี่ยจะเป็น Deluxe Sea View นะคะ มีระเบียงด้วย ทะเลสวยมากเลยค่ะ ถ้าเกิดใครจะมาพักก็แนะนำว่าเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยมาอยู่ฝั่งนี้ก็น่าจะได้บรรยากาศที่ดี ส่วนห้องนี้เป็นห้องหนึ่งห้องนอนที่เราขอ คุณแม่บ้านผู้ใจดีเข้ามาถ่ายนะคะ ห้องนี้ก็จะมีชิงช้าให้นั่งด้วยนะคะ แล้วก็มีห้องนอน สวยมากเลยนะคะ นู่นบรรยากาศด้านล่าง ค่ะห้องอาหารเช้ามี2ห้องนะคะ ห้องแรกก็จะเป็นห้องชั้นล่างของตัวตึกที่เราพักอยู่นะคะ ส่วนอีกห้องหนึ่งจะเป็นห้องริมทะเล เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศห้องอาหารแรกก่อนนะคะ ที่อยู่บนตัวตึกนี้ก็ลงลิฟต์ไปก็ถึงแล้วค่ะ บรรยากาศห้องอาหารดีแต่รู้สึกว่าคนจะเยอะมาก อันนี้คือห้องอาหารแรกนะคะ เดี๋ยวเราพาไปห้องอาหารด้านล่างอีกครั้งนะคะ ห้องอาหารด้านล่างก็จะเป็นอยู่ริมทะเลเลยไปดูบรรยากาศกันค่ะว่า จะ สวยงามแค่ไหน อันนี้คือห้องอาหาร 609 Kitchen นะคะ นี่ค่ะ ห้องอาหารของเรา ห้องอาหาร ริมทะเลที่เราได้นั่งนะคะ ถือว่าบรรยากาศ ดีมากนะคะก็เป็นเดี๋ยวเราเข้าไปดูอาหารในข้างในกันดีกว่า
ตักอาหารของที่นี่นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตักให้ก็ถือว่าดีนะคะ เราก็สามารถสั่งได้ชี้บอกเขาว่าเอาเท่าไหร่ อย่างเช่นเราจะเอาสลัด เราก็ต้องบอกเอาผัก3ใบมะเขือเทศ5ลูกนะคะ วันนี้เราว่ายน้ำมาแล้วก็ว่ายน้ำประมาณสัก600 เมตร แต่เราก็ได้ burn ไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยเราก็มาเติมของเรานี่นะคะ อาหารเช้าของเราวันนี้แทม ก็คือ สลัด ผักนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือ egg Benedict ร้านนี้เป็นไข่ออนเซ็นของที่นี่ แล้วก็เราก็ได้สั่งเครื่องดื่มเย็นเขาก็จะมีเครื่องดื่มเย็นทั้งร้อนทั้งเย็นไม่ว่าจะเป็นคาปูหรือว่าช็อกโกแลตเย็น อันนี้น้ำผลไม้สด ส่วนอันนี้เป็นโยเกิร์ต แล้วก็ เราเอาท็อปปิ้งด้วย อะไรล่ะเนี่ยสับปะรดซึ่งจะมีท็อปปิ้งเยอะแยะเลย พร้อมด้วยขนมปังต่างๆนะคะ ก็อันนี้เขาเป็นคาปูร้อน ก็เดี๋ยวเราจะมาลองชิมอาหารเช้ากันดีกว่านะคะ ไข่ดาวแบบ ไม่สุก อร่อยมากเลยนะคะ อาหารเช้า หลังจากออกกำลังกายมาแล้วก็ทานอาหารเช้า ยิ่งเพิ่มความอร่อยมากเลยค่ะ ที่นี่เป็นห้องอาหารเช้าที่วิวสวยมากเลยค่ะ อันนี้เราจะมา เอาน้ำเต้าหู้นะคะ ก็รอเจ้าหน้าที่มาตักให้ เราต้องยืนอยู่หลังเส้นด้วยนะคะ ห้ามล้ำเส้นไว้ข้างหน้า ได้แล้วนะคะ น้ำเต้าหู้ของเรา เดี๋ยวเราก็เอามารวมกับอาหารที่เรามีอยู่แล้วบนโต๊ะของเรานะคะ ตอนนี้ 10:30 ห้องอาหารก็เกือบจะปิดแล้ว ห้องอาหารปิดตอนที่ 11 โมงนะคะ ก็นั่งรับประทานกันจนอิ่มมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวสักพักเราก็จะไปเก็บของแล้วก็จะได้ไปเช็คเอาท์นะคะ คิดว่าวันนี้ก็คงได้เต็มอิ่มกับบรรยากาศของโรงแรมเรอเนสซองส์พัทยานะคะ เป็นโรงแรมที่สวยงามแล้วก็ recommend เลยนะคะ ว่าถ้าใครที่ อยากจะไปเที่ยวโรงแรมที่ติดชายหาดติดทะเลไม่ไกลจากกรุงเทพแนะนำที่นี่เลยค่ะ เพราะว่าบรรยากาศดีมากห้องพักดีมาก แล้วก็ถ้ามาก็แนะนำให้พักเนี่ยก็คือด้าน sea view แล้วก็ด้านที่ห้องที่สามารถมี pool access ได้ เพราะว่าบรรยากาศดีมากติดใจมากเลยค่ะ แล้วคิดว่าก็คงจะหาโปรโมชั่นดีๆในคราวหน้าที่จะมาพัก เพราะว่าวันนี้เราเข้าพักเนี่ยในราคาที่ไม่แพงเลยค่ะ 2,300 เน็ตแล้วนะคะ แล้วเราก็ได้อาหารเช้า 2 คนด้วย ถือว่าคุ้มค่ามากเลยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ